สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ผมก็มีเกร็ดเล็กๆ เกี่ยวกับ การเพาะเมล็ดแบบเปิดที่ผมใช้อยู่ทุกวันนี้มาให้ดูนะครับ ที่พี่น้องเห็นอยู่ในรูปนี้ก็คือ เมล็ดที่ผมเพาะไว้ นะครับ ก็ คิดว่าความแตกต่างของมันก็อยู่ที่ว่า ถ้าเราเพาะแบบปิดเนี่ยเรารดน้ำได้ ครั้งหนึ่งก็อยู่ได้นานเลยนะครับ แต่ว่า แบบเปิดนี่เราจำเป็นต้องใส่ ถาดไว้ เพราะว่าน้ำเนี่ยเราต้องควบคุมให้มัน ชื้นขึ้นไปถึง ผิวหน้าของดินอยู่ ตลอดเวลานะครับ เพราะว่าเมล็ดก็ต้องการความชื้นในช่วงงอกใหม่ๆนะครับ แต่ทีนี้ ที่ให้ดูเนี่ยคือ ผมจะบอกว่าเวลาเราจะควบคุมน้ำยังไง เราก็ต้องคอยดู พอดีตอนนี้มันได้จังหวะที่ผมจะต้องเติมน้ำ ก็เลยทำคลิปนี้ไว้ให้ดูนะครับ อันนี้จะเป็น หน้าดินที่เริ่มแห้งนะครับ อันนี้เราจะไม่โรยอะไรเลย เป็นดินเพาะ นะครับ พอหน้าดินมันเริ่มแห้ง น้ำในถาดแห้งแล้วเนี่ย ไอตัว วัสดุเพาะก็จะเริ่มหดตัวนะครับ นี่กรณีที่เราใช้ ใช้พีทมอสเป็นหลัก นะครับ พีทมอสก็จะจะมีปัญหาตรงนี้ เพราะฉะนั้นถ้าควบคุมความชื้นได้ดีเนี่ย มันจะไม่หดตัว การที่มันหดตัวมากก็คือแห้งมากละ เราก็จะมีวิธีก็คือใส่น้ำเข้าไปที่ ที่ก้นกระถางนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพภาพโดยรวมของ เมล็ดที่เพาะ ก็ประมาณ สามเดือนโดยเฉลี่ยนะครับ แต่แดดช่วงนี้ที่ผมถ่ายคือประมาณ ห้าโมงครึ่ง มันเป็นแดดบ่ายที่อ่อนมาก แต่ตอนเช้าโซนนี้จะไม่โดนแดด นี่ก็คือส่วนใหญ่เป็นเม็ดอายุน้อยๆ ที่ที่เพิ่ง เพิ่งงอก ตอนนี้ช่วงนี้ก็เหมือนเราต้องอนุบาลต้องดูแล บ่อยๆนะครับ ก็จะมีประมาณอย่างนี้ ทีนี้ อย่าง อีกอันหนึ่งก็คือ ที่ผมเปลี่ยนมาใช้วิธีเพาะเปิดเนี่ยเพราะว่า ปัญหาตะไคร่ลดลงนะครับ จะให้ดูตัวอย่างเนี่ยผม ถุงนี้ ถุงนี้เพาะปิดไว้นานแล้วนะครับ อันนี้อันนี้ยังดีที่ว่าตะไคร่ไม่ค่อยขึ้น นะนี่เรา มันจะมีไอน้ำจับอยู่ตลอด แล้วก็ถ้าอยู่ที่แดดมากไปก็จะทำให้ตะไคร่ขึ้นนะ อีกอันนี้เดี๋ยวจะให้ดู พอตนี้ <coughs> พอตนี้เมื่อกี้ก็อยู่ในถุงครับ แต่ว่าผมก็เอามา เอามาเปิดให้ ตอนนี้ก็จะเห็นว่ามีตะไคร่เยอะ ภาพไม่ค่อยชัด เพราะว่า ซูมแล้วไม่ยอมได้ <laughs> ไม่ยอม ไม่ยอมเข้ามานะครับ ก็นี่ก็คือการเปลี่ยนแปลง ที่เออเดี๋ยวนี้เรามาเพาะแบบ เพาะแบบเปิดซะ ก็ตัดปัญหาพวกนี้ไปได้ นะ ก็จะเป็นโซนประมาณอย่างเงี้ยผมก็ทำอย่างเงี้ย มีอยู่สองชั้นนะนี่ก็โตขึ้นมาหน่อย เป็นเมล็ดชุดที่โตขึ้นมาหน่อย ก็จะมีที่แห้งมากๆอย่างนี้แห้งมากจนรัด จนหดตัวไปหมดละ ถึงเวลาเติมน้ำ เดี๋ยวผมจะให้ไปดูข้างหลังนะครับ ตรงนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นโรงพยาบาลที่ ที่อยู่ที่บ้านนะครับ จนไม่มีที่วางแล้วครับอันนี้ก็เป็นที่ เพาะไว้ก็ได้ไม่กี่วันก็เอามาวางทิ้งไว้ แดดแรงบ้างอ่อนบ้าง แต่ก็ไม่ไม่ถึงกับ โดนทั้งวันนะครับ แต่ถ้าเทียบแล้วเปอร์เซ็นต์การงอกกับ เปิดกับปิดนี่ คือถ้าทำถูกวิธีก็พอๆกันไม่ไม่ได้หนีกันแต่ว่าการ control การ การดูแลรู้สึกว่าแบบนี้จะง่ายกว่านะครับ เดี๋ยวเราจะผ่านโรงพยาบาลผ่านไม้ป่วย พวกนี้เป็นไม้เอามาอนุบาลไม้ที่มีปัญหา เยอะนะครับหลายมีเคสเยอะมาก แต่เดี๋ยวเราจะผ่านตรงนี้ไปก่อน นี่ก็จะเป็นโซนที่ล่อรากซึ่ง คลิปล่อรากกับ การใช้อลูมิเนียมผงอลูมิเนียมเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทำ <coughs> ให้ดูอีกทีหลังนะ นี่ก็เป็นโซนล่อราก เข้ามาอีกนิดก็จะมีอันนี้ก็อีกชุดหนึ่งที่ทำไว้ อันนี้ก็แห้งเหมือนกันเพราะว่า ไม่ได้รดน้ำ อันนี้ร่วมสามอาทิตย์ได้ ชุดนี้นะครับ ทีนี้เวลารดน้ำผมก็จะมีผมจะใช้สายยางเอา เอาสักพอตเอาสักถาดหนึ่งนะครับถาดนี้ก็แห้งมาก แห้งจนร่อนละ แต่ยังไงก็อยู่ได้นะcactus ผมก็จะใช้ไอ้หัวฉีดน้ำธรรมดาเนี่ย ค่อยๆใส่น้ำลงไปนะครับ ถาดที่ใช้เนี่ยผมจะมีความสูงประมาณ ครึ่งหนึ่งอะ ครึ่งหนึ่งของกระถาง ทีนี้น้ำที่ใส่เนี่ยผมจะใส่จน จนประมาณเกือบเต็มถาดนะเพราะ เดี๋ยวมันจะดูดขึ้นไปจนเกือบหมด นะครับ ก็ประมาณนี้ จะเห็นว่ามันเริ่มลอย เท้งเต้งแล้วเพราะอากาศในอากาศในกระถางมันเยอะ ใช้เวลาต้องทิ้งไว้เลย นะทิ้งไว้เลยเราก็ไม่ต้องไปยุ่ง จนกว่า มันจะซึมเข้าไปหมดก็เช็คดูอีกทีว่า มันอิ่มตัวไหม ก็คือทิ้งไว้ให้อิ่มตัว แค่นั้นเองครับ มันก็จะอยู่อย่างเงี้ย อันนี้คือคือถาดที่เติมน้ำแล้วนะครับ ก็ปล่อยอย่างเงี้ย จะเห็นว่ามันมันยัง ไม่อิ่มเพราะมันลอยได้มันแกว่งตัวก็ปล่อยอย่างเงี้ย ทีนี้ ถ้าเราไม่รอ อยากจะให้มันขึ้นถึงข้างหน้าเร็วหรือว่ากลัวว่ามันมันจะซึมไม่ถึงชั้นบนเนี่ยผมจะใช้ถัง ผมจะมีถังพ่นอยู่อันหนึ่ง ถังประมาณห้าลิตรถังอย่างเงี้ยครับถังปั๊มปั๊มลม อันนี้เตรียมไว้ละ ผมก็จะใช้สเปรย์ ตั้งหัวให้มันละเอียดฝอยหน่อยแล้วก็สเปรย์หน้าสเปรย์หน้า หน้ากระถาง เม็ดมันก็จะไม่กระเทือนมากถ้าเราใช้หัวนี้ นะจะเห็นว่ามันมันเปียกขึ้นมานิดนึง อย่างเงี้ย ก็ช่วยได้ แต่มันก็ไม่ได้ทันทีต้องรอรอจนกว่าพีทมอสอิ่มตัวจริงๆนะครับ แต่เราก็ใช้ตัวนี้ช่วยไปอันนี้ก็คือ วิธีคุมน้ำแค่นี้ครับ และนอกนั้นก็ทำเหมือนเดิมก็คือปล่อย แห้งเมื่อไหร่ก็ลด แห้งเมื่อไหร่ก็เติมน้ำแค่นี้ มี นิดนึงที่ต้องระวังคือพื้นต้องเรียบ นะไม่งั้นไม่งั้นเดี๋ยวด้านหน้าได้น้ำด้านหลังไม่ได้น้ำถ้าถาดเอียง มันก็จะไม่ จะไม่ น้ำจะซึมไม่เท่ากันบางอันก็จะแห้งบางอันก็จะแฉะอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ตั้งให้ดีวัดระดับให้ดีแล้วค่อย ทำ นะ แล้วก็ อีกอย่างก็คือว่าถ้า ถ้ามันโตขึ้นมาจนได้ได้ ขนาดอีกอันหนึ่งเนี่ย ถ้าอย่างเล็กๆอย่างเงี้ยผมไม่โรยยังไม่โรยอะไรยังไม่โรยกรวดไม่โรยอะไร แต่ถ้าโตขึ้นมาอีกนิดพอจะโรยกรวดพยุงได้เราก็จะใช้เนี่ยเป็นกรวดแม่น้ำนะ กล้องอาจจะไม่ชัดนิดนึงเพราะว่า ถ้าซูมแล้วมันจะแตก ใช้กรวดแม่น้ำช่วยละถ้าไซส์ประมาณอย่างเงี้ยครับ ก็มีแค่นี้แค่ว่าข้อเสียมันคือทิ้งไม่ได้นานเหมือนเหมือนเพาะในถุงนะครับ เพราะเมื่อก่อนทำถุงเยอะก็ขี้เกียจมัดปากขี้เกียจแกะ <coughs> แต่แบบเปิดนี่ก็ต้องขยันหน่อยอันนี้เมื่อก่อน ขี้เกียจทำมัดปากถุงก็เอาไอ้นี่ครอบไปเลย นะครับอันนี้ก็คือ กึ่งปิดนั่นแหละอยากจะเปิดเมื่อไหร่ก็เปิดได้นะครับอันนี้แล้วแต่ ก็มีอยู่ประมาณนี้ถ้าถ้าพูดถึงว่า เพาะ เพาะเปิดมันต้องเติมน้ำยังไงนะเพราะผมไม่ลงลึกถึงวิธีว่า มันเพาะมายังไงเพราะมันก็มีหลายคนทำ ทำคลิปหรือก็เขียน ให้ดูเยอะแยะแล้วนะคนทำเรื่องเพาะเม็ดก็มีเยอะแล้ว หลายคนก็แล้วแต่เราจะดูว่าเราเราถนัดแบบไหนหรือ ชอบแบบไหน ใช้กับเราได้ดี นะครับ คลิปนี้ก็คงจะจบ เท่านี้ก่อนไว้วันหลังมีเกร็ดอะไรก็จะ ทำเป็นคลิปออกมาอีกนะครับครับสวัสดีครับ